มันจะอยู่ติดซอยเลย
ใช่ดังนั้นรูปแบบการออกแบบโครงการนี้จะไม่เหมือนกับโครงการทั่วไป
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวจะค่อยๆ พาคุณผู้ชมไปดูจะเข้าใจไปด้วยกัน
อืม
ตัวบ้านที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเป็นบ้านตัวอย่างขนาดสี่ร้อยหนึ่ง
ครับ
ตารางเมตร
อืม
อยู่บนเนื้อที่ดินอยู่ ห้าสิบ ตารางวา
อืม
จอดรถได้ สาม คัน
ครับ
รูปแบบการออกแบบของเขาเนี่ยเน้นเรื่อง security กับเรื่องของ privacy ที่มันไปด้วยกันได้
อืม
ก็คืออย่างแรกก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าอยู่ติดถนนซอยสาธารณะใครก็ผ่านไปผ่านมาได้
ครับ
ดังนั้น security ของหน้าบ้านเขาออกแบบแบบนี้นะฮะ
อืม
ก็คือหน้าบ้านเนี่ยจะมีประตูชุดหนึ่งซึ่งเป็นประตูชัตเตอร์แบบ
ไหนประตู
นี่ไง
อ๋อ
เป็นประตูชัตเตอร์กดเปิดปิดด้วยรีโมทนะครับ ก็คือมันจะยาว แปด เมตร เท่าที่จอดรถเลย
แปดเมตรเลย
ใช่ต้องเป็นประตูสั่งทำพิเศษนะ ปกติเขาจะไม่ทำกันยาวขนาดนี้
ครับ อืม
พอกดเปิดปิดปุ๊บเนี่ย อย่างตอนนี้มันเปิดอยู่มันก็ขึ้นมาแบบนี้ก็เหมือนกับไม่มีประตูไม่มีอะไรเลย แต่พอกดปิดปุ๊บมันก็เป็นรั้วดีๆนี่เอง
ครับ ก็คือเป็นบานเลื่อนลงมา
ใช่แล้วก็
เป็นไฟฟ้า
ใช่ แล้วก็ security อีกอันหนึ่งก็คือไฟไฟอัตโนมัติ อันนี้ก็จะเปิดปิดเป็นเวลา
อันนี้คือเป็น แอล อี ดี นะฮะ
ใช่ ตอนเย็นหกโมงเย็นก็จะเปิด
อืม
หกโมงเช้าก็จะปิด ทุกบ้านหน้าบ้านทุกบ้านจะมีหมดตลอดแนว ดังนั้นซอยนี้มันก็จะสว่างไปตลอด
แล้วเจ้าของโครงการเขาบังคับให้ทุกหลังเปิดหมด
ใช่
นะฮะ
แล้วก็จะมี ซี ซี ที วี ทีวีวงจรปิดที่หน้าบ้านทุกหลัง
อืม ครับ
คือแต่ละหลังเนี่ยจะมี ซี ซี ที วี อยู่สี่ตัว
ครับ
ก็รวม
มีหน้าบ้านสามข้างหลังหนึ่ง
รวมทุกหลัง สามสิบ กว่าหลังก็
ประมาณร้อยกว่า
ปาเข้าไปเป็นร้อยกว่าอันก็จะมีคนช่วยดูแลตลอดนะครับ
ครับผม
ส่วนเวลาเราปิดอันเนี้ยปิดประตูหลักอันเนี้ยเปิดเข้าเปิดออก มันจะมีตัวระบบเซ็นเซอร์อีกอันหนึ่งนะ
อืม
ตัวระบบเซ็นเซอร์ สมมุติว่าเวลา
อ๋อ
เวลาเรามันกำลังปิดอยู่ใช่ไหมแล้วเด็กเดินมาอะไรมาเนี่ยปุ๊บ
จะได้ไม่งับหัว
ก็จะปิดระบบมันจะปิดอัตโนมัติทันทีนี้ก็จะช่วยเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆได้
อ๋อ แล้วถ้าเกิดไฟดับอ่ะพี่
ไฟดับใช้ระบบ manual หมุนได้
อ๋อ
นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเวลาเราปิดแล้วเนี่ยนะครับ การเข้าออกเนี่ยมันมีประตูอีกชุดหนึ่งก็คือประตูชุดนี้
อันนี้จะเป็นประตูให้คนเดินเข้านะ
ใช่ก็จะเป็นประตูอีกชุดหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นมันไม่สะดวกอะต้องมาคอยเปิดปิดประตูชุดใหญ่ตลอด
กว่าจะกดแล้วมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยเดินเข้าทางนี้ง่ายกว่า
ใช่เขาก็จะทำประตูชุดนี้ไว้ให้
อืม
ซึ่งประตูชุดนี้มันเป็นประตู oversize มากๆนะขนาดมันความสูงประมาณสามเมตรยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่าทำไมประตูแบบเนี้ยเราถึงไม่ค่อยเห็นนะขนาดที่แบบสามเมตรกว่าอย่างนี้เพราะว่าไอ้แบบเนี้ยหนึ่งคือมันต้องสั่งทำพิเศษ
อืม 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 อืม
แล้วสองก็คือถ้าเกิดเราใส่ประตูใหญ่ขนาดนี้เข้าไปนะคุณผู้ชมแล้วปกติเป็นประตูไม้เนี่ยมันจะหนัก
แต่อันนี้มันเป็นอลูมิเนียม
แต่อันเนี้ย อืมมันก็เลยเบาหน่อยพอที่จะเปิดได้
ใช่แล้วทำไมเขาถึงต้องทำประตูสูงขนาดนี้
นะฮะ
เพราะว่าเขาต้องการได้ประตูสูงถึงตรงจุดนู้นเลย
อืมจะได้ปิดไปหมดเลยไม่มีช่องว่างให้ปีน
ใช่ไม่งั้นมันจะมีช่องว่าง หรือไม่งั้นก็อาจต้องทำเป็นทึบๆ แล้วก็แบบมีประตูสั้นๆอะไร ซึ่งมันดูไม่แกลงเท่าไหร่
ครับ
การออกแบบโครงการที่นี่เน้นเรื่องของการระบบ maintenance อะไรต่างๆเนี่ยให้ช่างทั้งหมดเนี่ยทำงานอยู่ที่นี่ไม่ต้องผ่านเข้ามาในตัวบ้าน ผมยกตัวอย่างเช่นระบบน้ำ อันเนี้ย ก็จะเป็นถังเก็บน้ำ เป็นชุดของถังเก็บน้ำซึ่งเขาจะมีไว้ตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็จะมี เรียกว่ามอเตอร์ปั๊มน้ำอะไรต่างๆก็อยู่ด้านนอก
ก็คือช่างประปาก็คือมา service ตรง นี้เลย
maintenance service อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปหลังบ้านส่วนมากก็จะวางไว้หลังบ้านกัน
อืม
ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นบ่อเกลอะ
ครับ
เป็นบ่อเกลอะ
นี่เหรอ
ใช่ซึ่งตัวบ่อเกลอะเนี่ยปกติจะวางไว้หลังบ้านเหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วเวลาดูดเวลาส้วมเต็มอะไรไงดูดก็จะต้องลากท่อผ่านเข้าบ้านเราก็ไปดูดหลังบ้าน
อืม ซึ่งท่อที่ลากเข้าไปในบ้านเราเนี่ยสะอาดมากเลยนะคุณผู้ชม
มันไม่ได้สะอาดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เวลา maintenance เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ซึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรเพราะมันมีฝาปิดอีกอันหนึ่งอยู่ใต้ชุดนี้
อ่า ครับ
ส่วนตรงนี้เนี่ยเขาทำให้ดูว่าเราสามารถเก็บของต่างๆ
อันนี้เขาไม่ได้แถมมานะคุณผู้ชมแต่ว่าเขาทำให้ดูว่าเป็น
ไว้ด้านหน้าบ้าน
garage store คือว่าประมาณว่าเราอาจจะมีอุปกรณ์อะไรทั้งอย่างที่เราอยากจะเก็บไว้นอกบ้านแล้วก็มาเก็บไว้ตรงนี้แทน
ใช่ ใช่ ใช่พวกของรกๆอะไรต่างๆก็มีบิ้วฝาปิดบิ้วอะไรได้โดยที่ไม่ต้องเอาของเข้าไปรกในบ้าน
อืม อืมครับผม
ก็จะอยู่จบที่ตรงนี้เลย
อืม
ด้านนี้จะเป็นด้านที่เป็น step ขึ้นบ้านคุณผู้ชมจะเห็นว่า step มันค่อนข้างสูงเพราะว่า
ครับ
ตัวบ้านยกระดับสูงขึ้นมาจากพื้นถนนปกติอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง
อืม
ซึ่งการยกระดับถนนยกระดับบ้านขึ้นมาเมตรหนึ่งมันทำให้ drain น้ำในบ้านในระบบท่ออะไรต่างๆไหลลงส่วนของสาธารณะเนี่ยได้ง่ายขึ้นมาก
อืม
ไม่งั้นเนี่ยบางทีเวลาฝนตกน้ำท่วมหรืออะไรต่างๆเนี่ยื
อ ม
มันจะ drain น้ำลงค่อนข้างลำบาก
เพราะน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำไง
ถูกต้องครับแล้วก็กันเรื่องเกี่ยวกับพวกน้ำท่วมอะไรพวกนี้ด้วย
ครับ
แล้วด้านนี้นะครับจะเห็นว่าเขาบิ้วตู้เก็บของเก็บรองท้องรองเท้าอะไรไว้ให้เพราะ
อืม
มันสามารถอยู่ตรงนี้ได้เนื่องมาจากข้างบนเนี่ยเป็นหลังคาที่มันซีลหมดไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันรั่วหรืออะไรพวกนี้ลงมาเลยดังนั้นก็สามารถทำเป็นที่เก็บของเก็บรองเท้าได้ซึ่งตู้เก็บรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้าโปร่งๆแบบนี้นะเราก็สามารถที่จะเก็บรองเท้าได้เก็บพวกของพวกไม้กงไม้กอล์ฟอะไรพวกนี้ได้
อืมครับผม
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่านะครับ เราก็เข้ามาในส่วนของในบ้านแล้วนะครับ
ครับผม
ซึ่งชั้นหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าเดินเข้ามาปุ๊บก็จะต้องเป็นส่วนของพื้นที่รับแขกหรือ living area
living area นั่นเองนะฮะ
ซึ่งเขาจัดเป็นเป็นโซฟานั่งเล่นดูทีวีแบบนี้ระยะดูทีวีอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสามเมตรนะครับเมื่อหักพื้นที่โซฟาแล้วนะ
ครับ พื้นที่ตรงนี้นะคุณผู้ชมจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็น common area ศูนย์กลางของบ้าน
อืม อืม
แต่ว่า คุณผู้ชมลองดูตรงนู้นนะฮะตรงบริเวณใต้บันไดเนี่ยคือตรงนี้เขาจะทำเป็นมุมทำงานเล็กๆสำหรับ คนบางคนที่อยากจะยังอยู่ใน living area แต่ก็ต้องทำงานอยู่
ใช่ต้องทำการบ้านอะไรพวกนี้
อ่า ใช่
จุดที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมดูก็คือผนังส่วนตรงนี้ที่เป็นส่วนที่กั้นส่วนหน้าบ้าน
ครับ
เป็นผนังทึบ
อืม
แล้วก็มีช่องกระจกอยู่แค่นี้
อืม
ซึ่งจะค่อนข้างแตกต่างจากการออกแบบบ้านทั่วไป
ทำไมพี่
ซึ่งมักเขาเขามักจะทำผนัง ส่วนหน้าบ้านให้มันโปร่งมองเห็นพื้นที่ภายนอกอะไรพวกนี้แต่ที่นี่เขาทำเป็นผนังทึบเกินครึ่งอ่ะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นผนังทึบเพราะว่าต้องการเรียกว่า
อืม
privacy
ครับ
อันเนื่องมาจากว่ามองออกไปด้านนอกมันก็ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่อันเนื่องมาจากมันเป็นชุมชนชาวบ้านที่อยู่ด้านตรงข้ามบ้านเรา
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำเป็นผนังทึบเวลากลางคืนเราเข้ามานั่งตรงนี้เปิดไฟสว่างๆด้านนอกก็จะมองไม่เห็นเพราะมันมันเป็นผนังทึบนะ
อืม อื
แต่
ม
ถ้าเราอยากจะดูข้างนอกว่าแขกไปใครมาอะไรยังไงบ้างก็สามารถมีช่องแสงตรงนี้นิดหน่อยให้พอมองดูได้
อืมมีใครมาส่งพิซซ่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับส่วนที่เป็นส่วนรับประทานอาหารซึ่งเขาวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดหกที่นั่งไว้ให้ดูแบบนี้
ครับ อืม
ถ้าสมาชิกเรามากกว่านี้ก็ใส่เป็นโต๊ะกลมซะก็จะสามารถรับได้หลายคนมากขึ้น
ได้อยู่ พื้นที่พอมีนะฮะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ pantry
แพนทรีทำไมพี่
เป็น pantry ครัวซึ่งตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีรายละเอียดที่แตกต่างจาก pantry ครัวทั่วไปนิดหน่อย
ครับ
ตรงที่ว่ามันมีช่องแสงสามด้าน
สามด้าน
ด้านแรกก็คือด้านนี้ที่เป็นด้านหน้าบ้านอีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้ที่เป็นส่วนหลังบ้าน
อืม อันนี้ก็จะเป็นประตูเปิดได้แบบนี้
สองด้านนี้เนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยจะได้ลมสายลมผ่านตรงส่วนนี้ซึ่งจะทำให้ครัวมันไม่อับ
ครับ
นะครับ สาระสำคัญที่สุดคือด้านนู้นซึ่งจะทำให้มันแตกต่างจากที่อื่นเลย
อ่าอันนี้จะเป็นสกายไลท์เป็นเหมือนเพดาน
คือสกายไลท์ ใช่
ซึ่งเป็นเพดานกระจก
ใช่เป็นเพดานกระจกซึ่งเวลาเราทำครัวหรือทำอะไรต่างๆเราสามารถมองเห็นท้องฟ้าด้านบนได้ด้วย
อืม อืมคนที่ทำอยู่ตรงนี้ก็จะ
อืมก็จะรู้สึก
นวดพิซซ่าไปก็ไม่อึดอัดนะ
รู้สึกไม่อึดอัดมองเห็นท้องฟ้าแต่คุณผู้ชมครับส่วนมากคนที่ล้างจานมักจะเป็นคุณผู้หญิงอยู่ที่บ้าน
เออ ครับ
หรือหรือหรือเราอาจจะเป็นคนล้างจาน
พวกเราแหละพี่พวกเราแหละ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราก็จะกลัวแสงแดดเพราะว่าแสงแดดที่ส่องมาบางทีมันมี
ครับ
ยู วีมีอะไรพวกนี้ทำให้ดำอ่ะนะ
อืม ร้อนบ้างอะไรบ้าง
เออดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าได้หลังคาแบบนี้คือเก็บเอาไว้อะดีแต่ว่าผมคิดว่าควรจะติดพวกฟิล์มกันแสงอะไรต่างๆที่จะช่วยกัน
อืม
ยู วี ได้ด้วย
ครับ
ก็จะได้แสงธรรมชาติแต่ก็ไม่ร้อนจนเกินไปนัก
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูส่วนของพื้นที่หลังบ้านซึ่งเป็นหัวใจหลักสำคัญอันหนึ่งของบ้านนี้กันดีกว่าครับ
ไป
นี่จะเป็นส่วนของพื้นที่หลังบ้านนะคุณผู้ชม
ครับผม
ซึ่งเขาจัดเป็นออกแนว recreation area ก็คือ
อ่า
จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นสบายๆแบบนี้
พักผ่อน
ครับแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ทางด้านหลังบ้านด้วย
มีชิงช้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจัดเป็นแบบฟรุ้งฟริ้ง
ส่วนสวนส่วนอะไรพวกนี้จะมีพื้นที่ดินเนี่ยให้จัดสวนอยู่ไม่มากนัก
ครับ
นะครับก็จะมีจัดสวนแนวตั้งได้ปลูกต้นไม้ใหญ่ได้สักต้นสองต้นแค่ตรงนี้เองนะครับ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย การออกแบบจัดสรรพื้นที่ด้านหลังบ้านเนี่ยของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกไม่เหมือนกับบ้านทั่วๆไป
อืม ใช่
อย่างตรงนี้ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้นิดหน่อย
อืม
ตรงนี้ทำเป็นเคาน์เตอร์สำหรับ
เป็น island
อ่าเป็น island เตรียมอาหารนั่งดื่มนู่นดื่มนี่และ
เตรียมอาหาร เตรียมเครื่องดื่มแล้วตรงนี้ก็จะมีเตาเป็นครัวไทยอยู่นะคุณผู้ชมคือเมื่อกี้เรามีแผนที่แล้วเตรียมอาหารง่ายๆ
จัดเป็น อ่า อืม
ตรงนี้เราก็จะเตรียมเป็นแบบต้มผัดแกงทอดจริงจังเลยนี่เตาแก๊ส
อืม
นะฮะ
เพราะว่าห้อง maid เนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้
ใช่
พอห้อง maid อยู่ทางด้านนี้เนี่ยจริงๆแล้ว maid เนี่ยเขาสามารถทำครัวทำอะไรต่างๆเนี่ยตื่นมาทำครัวทำอะไรต่างๆก็คือทำตรงนี้ได้
อืม ใช่ก็อยู่ติดกันเลย
โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในบ้านเลย
ครับผม
ส่วนตรงนี้เนี่ยเวลาแขกไปใครมาหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็รับแขกตรงนี้ได้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันนั่งดื่มได้นะ
อืม เนี่ย
นี่สักขวดสองขวดไหมเนี่ย
คาเบอร์เนสวียองอะไรไปโอ้
พื้นที่ที่สำคัญมากๆของบ้านเนี่ยคือพื้นที่ตรงนี้เนื่องมาจากว่า
นี่
เขาทำเป็นสระว่ายน้ำ
ครับ
ซึ่งสระว่ายน้ำอันนี้เนี่ยคือออกแบบเป็น human scale นะ
อืม
ก็คือยกระดับขอบสระขึ้นมามีพื้นที่ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้
ใช่
คือขอบสระเนี่ยทำสูงแล้วทำนั่งได้แบบนี้เลย
อืม
ก็ข้างใต้พื้นที่นั่งเนี่ยก็จะมีที่เขาซ่อนไฟไว้เพราะฉะนั้นกลางคืนเนี่ยจะเล่น lighting อะไรต่างๆให้มันสวยงามตรงนี้ได้
ช่วงเวลาที่มาเราจัด pool party อะไรกัน เราตรงนี้เรานั่งได้หมดทุกคนเลย
ใช่ เราจะกระโดดน้ำจะอะไรไม่ต้องกลัวเลอะเทอะอะไรเลยเพราะว่าพื้นตรงนี้ที่เราเป็นพื้นเหมือนไม้เนี่ยมันคือกระเบื้องลายไม้
อื
ดังนั้นเนี่ยเอาน้ำสาดเช็ดถูอะไรต่างๆมันทำได้ง่ายอยู่แล้ว
ม แต่ตรงนี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะบ่นว่ามันร้อนนะเพราะว่าตรงนี้เราได้แสงธรรมชาติเต็มๆใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้าเราไม่อยากได้เราก็นี่เราก็สามารถติดพวกกันส่งกันสาดอะไรอันนี้เขาไม่ได้ให้มา
ติดกันสาด อัตโนมัติ
แต่ว่าเขาทำให้ดูว่าเราสามารถทำได้อืม
ใช่เพราะว่าวันไหนที่ร้อนๆแล้วอยากจะร่มๆแล้วก็เอากันสาดออกไปนะครับส่วนวันไหนที่แบบว่าเรามาว่ายน้ำตอนกลางคืนอยากจะชมแสงจันทร์อะไรต่างๆแล้วก็เอากันสาดเก็บซึ่งมันก็จะเป็นพื้นที่ที่
ใช่ อืม
utility กว่า
ใช่ครับ
คือพื้นที่ส่วนมากบ้านคนไทยอ่ะมักจะเอาสวนสวยๆเอาสระว่ายน้ำอะไรต่างๆไปไว้ด้านหน้าบ้าน
อืม
ซึ่งพอไปไว้หน้าบ้านคนผ่านไปผ่านมาเราก็ไม่อยากจะนุ่งบิกินี่ลงไปว่าย
อืม
แต่เนี่ยเขาเอา backyard ไว้หลังบ้านแบบนี้มีสระว่ายน้ำมีพื้นที่ใช้งานอยู่หลังบ้าน
อืม อืม
ลองจินตนาการดูตอนเย็นๆนะครับเรากลับมาที่บ้านเราจะนุ่งกางเกงว่ายน้ำภรรยาเราจะนุ่งบิกินี่เดินลงมาจากห้องนอนแล้วมากระโดดเล่นน้ำมันสองคนเราก็ทำได้
อืมเพราะตรงนี้รั้วรอบๆนี่ก็สูงพอ
ใช่แล้วมันก็เป็นหลังบ้านเรามันไม่มีใครเห็นอยู่แล้วมันเป็นพื้นที่
อืม ใช่
private ซึ่ง เราใช้งานกล้าใช้จริงๆดังนั้นเนี่ยการออกแบบสระว่ายน้ำและพื้นที่นั่งเล่นไว้หลังบ้านเนี่ยมันจะใช้ประโยชน์ได้ง่ายกว่านะ
อืม ครับ
เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของบ้านนี้กันดีกว่าครับคุณผู้ชม
อ่าไป
อันนี้คือบันไดขึ้นชั้นสองนะซึ่งหน้าบันไดก็จะมีห้องน้ำสำหรับส่วนรับแขกด้วย
ครับผม เป็น powder room นะ
ใช่ส่วนตรงนี้เนี่ยก็อยู่ใกล้หน้าประตูบ้านนะ
อืม
เวลาจะเข้าจะออกเขาก็เลยมีที่แขวนพวกแขวนของแขวนอะไรพวกนี้ร่มเริ่มอะไรพวกนี้นะ
ใช่ ใช่
แล้วคุณผู้ชมจะสังเกตว่าตรงนี้พื้นที่ข้างบันไดเขาทำเป็นชั้นวางของจุกจิกน่ารักน่ารักเอาไว้เพราะว่ากำแพงเนี้ยมันเป็นกำแพงสองชั้น
ครับ ยังไงพี่กำแพงสองชั้น
อิฐมอญสองชั้นเป็นก่ออิฐมอญสองชั้นดังนั้นเนี่ย
อืม
ก็สามารถจะเจาะช่องเนี่ยสำหรับทำเป็นพื้นที่วางของจุกจิกน่ารักน่ารักแบบนี้ได้
ครับ
มาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกัน พื้นที่ชั้นสองเนี่ยเขาก็จะจัดออกมาเป็นส่วนของ Master Bedroom กับหนึ่งสตูดิโอทำงานนะ
ครับ ครับ
แต่พื้นที่ชั้นสองเนี่ยมันมีห้องประหลาดๆห้องหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมดู
ก็คือ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดู
อ่ะมา
อันนี้เดินเข้ามาตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะซึ่งมีห้องน้ำอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องซึ่งจะเป็นฟังก์ชันพิเศษซึ่งเรามักจะไม่ค่อยเจอในบ้านทั่วๆไป
อ่า
คือเขาทำเป็นส่วนของ laundry ไว้ตรงนี้
ห้อง laundry นั่นเองนะฮะ
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่รีดผ้านะเราก็รีดผ้านี่จัดผ้าแขวนผ้าทำนู่นทำนี่นี่เป็นมีซิงค์อันเล็กๆอันนึงอันนี้มีเครื่องซักผ้าเครื่อง
อ่า ครับ อบผ้า
อบผ้าอยู่ตรงนี้แต่ก็ยังมีพื้นที่ระเบียงตรงนี้เอาไว้ตากผ้าและไว้ซักผ้าด้านนอกอีกนะครับ
ทำไมเขาต้องเอาพื้นที่ laundry มาไว้ที่ชั้นสองครับมิสเตอร์โอ
โดยปกติบ้านทั่วไปเนี่ยจะเอาพื้นที่ซักล้างไว้หลังบ้านชั้นหนึ่ง
ใช่
ซึ่งถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยจะทำให้เราไม่สามารถที่จะ ได้สระว่ายน้ำได้พื้นที่นั่งเล่นสวยๆอยู่ด้านล่างได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ด้านล่างเราต้องการที่จะได้เป็นพื้นที่ใช้สอยสวยๆเชื่อมต่อกับส่วนของ living area
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ไอ้ส่วนซักล้างส่วนอะไรพวกนี้มันยกขึ้นมาไว้ชั้นสองก็ได้แต่เพียงแต่ต้องทำห้องที่มันเหมาะสมต่อการทำงานของส่วนซักล้างไว้ด้านบนด้วยเท่านั้นเอง
อืม แล้วเราก็ไม่ต้องขนผ้าขึ้นลงชั้นสองสองชั้นด้วยนะ
ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปดู Master Bedroom กันบ้างครับ
ครับ อ่าคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู Master Bedroom เนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องนี้ก่อน ห้องนี้นะฮะ เป็นห้องที่เขาเรียกว่ามันเป็นสตูดิโอ ก็คือจริงๆ มันก็คือห้องอเนกประสงค์นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันอยู่ติดกับ Master Bedroom นะครับผม ซึ่งฟังก์ชันของมันเนี่ย มันเป็นห้องอเนกประสงค์อะคุณผู้ชมจะจัดเป็นอะไรก็ได้ อันนี้เขาจัดให้ดูมันเป็นห้องทำงาน แต่ว่าเราจะสามารถจัดเป็นห้อง home theater ก็ได้ เป็นห้องทำงานอดิเรกของเราก็ได้ ซึ่งมันมีข้อดีตรงที่ว่าด้วยความที่มันอยู่ติดกับ Master Bedroom เขาก็เลยทำประตูอีกหนึ่งบานเนี่ย ให้สามารถเปิด Access เข้าห้อง Master Bedroom ได้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกัน
ห้อง Master Bedroom นะฮะคุณผู้ชมจริงก็จัดมาค่อนข้างมาตรฐานที่
ครับ
เรียกว่าคล้ายๆกับบ้านทั่วไปแต่ว่าเขาจะมีฟังก์ชันพิเศษที่แปลกแตกต่างไปก็คือส่วนของ
อืม
pantry อันนี้
ทำไมเขาต้องมี pantry ในห้องนอน
เราต้องบอกก่อนนะเขาไม่ได้ build pantry แบบนี้มาให้แต่ว่าเขาจัดวางระบบให้สามารถทำ
ครับ
pantry แบบนี้มาให้ได้
มีท่องมีท่ออะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่การมี pantry ไว้ในห้องนอนเนี่ยมันสะดวกสำหรับคนที่ชอบกินอะไรดึกๆ
คนที่ขี้เกียจลงไปในครัวข้างล่างตอนดึกๆนั่นเอง
แต่จริงๆคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเวลาคุณผู้ชมอายุมากขึ้นเนี่ย
อืม
มักจะนอนดึก
อืม
พอนอนดึกแล้วมักจะได้กินนู่นกินนี่ชงนู่นชงนี่กิน
กินดึก
ใช่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันมีตู้เย็นด้วยนะ
มีตู้เย็นด้วย
ไม่ได้เอาไว้แช่ไม่ได้เจตนาไม่ได้เอาไว้แช่อาหารแต่เอาไว้สำหรับแช่พวกเครื่องสำอางพวกอะไรต่างๆพวกนี้
เออจริงด้วย มีเหตุผล
เออใช่ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้หญิงสมัยนี้
นะฮะ คุณผู้หญิงนี่จะร้อง
ด้านนี้จะเป็นส่วนที่เรียกว่า walk-in closet คือเป็นห้องเสื้อผ้าซึ่งเขาจะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้
ครับผม
ตรงนี้เป็นที่เก็บเสื้อผ้าแต่งตัวอะไรต่างๆในพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้เลยเราสามารถบิ้วที่เก็บของได้มากกว่านี้ได้ด้วยซ้ำ
ครับ
ส่วนห้องน้ำมันจะอยู่ทางด้านนี้ห้องน้ำเขาก็ค่อนข้างที่จะแปลกนะตรงที่ว่า พื้นที่ห้องน้ำเนี่ยก็จะจัดเป็นในแนวที่ค่อนข้างที่จะลึกแบบนี้ซึ่ง
ครับ
เวลาเรานั่งทำธุระส่วนตัวเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมว่าเขาเดินสาย
มันมีทีวีด้วย
มีทีวีด้วยก็คือเวลาเราใช้ห้องน้ำอะไรพวกนี้คือสามารถดูทีวีได้เพราะว่าเขาเดินระบบทีวีมาให้ตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนเปียกซึ่งจะมีทั้งส่วนที่ยืนอาบน้ำแบบนี้แล้วก็จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนของ อ่างอาบน้ำแบบนี้ด้วยนะครับก็สามารถแช่น้ำอาบน้ำได้อันนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้นสองเราไปดูชั้นสามกันบ้างครับ คุณผู้ชมครับพื้นที่ชั้นสามเนี่ยพอเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นส่วนของโถงหน้าห้องห้องนอนสองห้องซึ่งเขาพอทำประตูกั้นแล้วเขาก็สามารถจัดห้องนี้เป็นส่วนของ
ครับผม
Family Room ได้
ซึ่งจะอยู่บนชั้นสาม
ใช่ Family Room ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แบบพ่อแม่ลูกหรือเด็กสองคนที่อยู่ห้องเป็นพี่น้องกันเนี่ยออกมาใช้พื้นที่ดูทีวีทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน
มีทีวีตรงนี้เก็บพื้นมีตู้บิวตู้ตรงนี้ได้
ใช่ แล้วก็ชั้นสามเป็นชั้นที่อยู่สูงสุดของบ้านดังนั้นเนี่ยตรงนี้เขาก็เลยทำเป็นหิ้งพระไว้ให้ด้วย
ครับผม
ห้องนอนเนี่ยแยกมาเป็นสองห้องนะฮะคุณผู้ชมก็จะมีห้องนอนเล็กสองห้องห้องด้านซ้ายกับห้องด้านขวาเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกันก่อนนะฮะ ห้องนอนเล็กห้องนี้นี่เขาจัดมาออกแนววัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะคุณผู้ชมเขาจะวาง โต๊ะทำงานไว้คู่กับเตียงแบบนี้นะฮะดูสไตล์การจัดคือเด็กนั่งทำงานตรงนี้ตรงนี้เขาก็จะมีพื้นที่เก็บของเก็บของอะไรอยู่รอบๆนะฮะห้องนี้เขาจัดพื้นที่เก็บของมาเยอะพอสมควรแต่ว่าสาระสำคัญของห้องนี้มันอยู่ที่การออกแบบเตียงนะคุณผู้ชมนี่ คือเตียงห้องนี้เนี่ยเขา เขาออกแบบโดยใช้ให้พื้นที่เนี่ยมีการยกระดับยก step ขึ้นมาเป็นพื้นเป็นพื้นยกระดับนะฮะแล้วแทนที่เขาจะเอาเตียงมาวางคือเขาเอาฟูกมาวางแทนวางแบบนี้ คือวัยรุ่นที่อยู่ห้องนี้ก็จะสามารถนั่งนอนกลิ้งเกือกแบบนี้เลยได้นะฮะมีขึ้นมาเล่นแบบนี้แล้วตรงนี้ก็จะมีพื้นที่วางของอะไรเต็มไปหมดก็จะเป็นพื้นที่สเปซส่วนตัวของเขานะฮะเวลาจะทำงานหรือว่าจะนั่งเล่นอะไรสักอย่างเราก็จะสามารถมานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้แล้วห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะฮะอยู่ทางด้านนู้นนะครับผม
ห้องนอนอีกห้องหนึ่งอยู่ทางด้านนี้ครับ ห้องนอนห้องนี้เนี่ยเขาจะจัดออกมาเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะแต่ในความเป็นจริงอ่ะเราจะจัดยังไงก็ได้มันแล้วแต่เราแล้วแต่รสนิยมของเราตรงนี้เป็นส่วนที่วางเตียงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนปลายเตียงซึ่งเราสามารถวาง sideboard ได้เพราะพื้นที่มันเหลือๆเลยทีวีก็วางตรงนี้วางทีวีปลายเตียงได้ ห้องนี้จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับซึ่งก็เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่พอสมควรนะครับก็มี shower box อยู่อันหนึ่งนะครับสามารถอาบน้ำได้ ด้านนี้เนี่ยจะเป็นส่วนผนังซึ่งสามารถบิวเป็นตู้เสื้อผ้าได้เต็มพื้นที่เลยแบบนี้ก็ได้เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับตัวห้องนี้จะมีของแปลกๆอยู่อันหนึ่งก็คือพื้นที่ที่อยู่ด้าน หลังห้องนะครับซึ่งเขาจัดมาเป็นพื้นที่อเนกประสงค์แบบนี้นะครับ
อืม
พื้นที่ห้องนี้เนี่ยก็สามารถจัดทำเป็นห้องทำงานหรือเป็นสตูดิโอหรือแม้แต่รวมเป็นห้องนอนห้องใหญ่ห้องเดียวก็ได้
อันนี้เขาก็ทำให้ดูฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งหน่อยนะฮะของ
ใช่อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะจัดเป็นอะไรสมมุติว่าเด็กเขาชอบร้องเพลงอาจจะจัดตรงนี้เป็นห้องร้องเพลงก็ได้
ห้องซ้อมดนตรีอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างของโครงการ ไอ ไนน์ นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับ
ครับผม อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้เราดูบ้านตัวอย่างเสร็จแล้วนะฮะมิสเตอร์โอครับโครงการ ไอ ไนน์ นี่พี่จะให้บทสรุปมันยังไงดีครับ
โครงการนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นโครงการบ้านเดี่ยว
ครับ
ในเมืองซึ่งจริงๆอ่ะหาได้ยากนานๆที่จะโผล่มาที
อืม
ตัวโครงการเนี่ยรูปแบบของการจัดโครงการเขาเนี่ยเรียกว่าไม่ได้เหมาะกับคนทุกๆคนนะ
อืม
แต่จะเหมาะกับคนที่เรียกว่าต้องการบ้านที่อยู่ในเมืองย่านสะพานควายแบบนี้
ครับ
แล้วทั้งชีวิตเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับการทำงานหรือพักอาศัยในย่านนี้อยู่แล้ว
ครับ
อาจจะเคยอยู่ตึกแถวหรือทำงานหรืออะไรอย่างนี้อยู่แถวๆนี้อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็จะคุ้นชินอยู่กับการอยู่ในสภาพแวดล้อมในย่านนี้
อืม
รูปแบบของโครงการเขาเนี่ยออกแบบมาเน้นพื้นที่ใช้สอยภายในค่อนข้างมาก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยตัวบ้านเนี่ยจะไม่ได้มีสวนมีสนามหญ้าหน้าบ้านปลูกต้นไม้อะไรแบบ
ปลูกบ้านนี่เกือบเต็มพื้นที่เลย
เอ่อแบบที่เราคุ้นเคยกันนะเพราะ
ครับ
บ้านนี้เป็นบ้านเดี่ยวก็จริงแต่พื้นที่ปลูกต้นไม้หรือพื้นที่สีเขียวอ่ะจะไม่ได้มีมากนัก
อืม
รูปแบบบ้านอ่ะเน้นการเรียกว่าการใช้ประโยชน์ภายในบ้านค่อนข้างมาก
ครับ
พื้นที่ภายนอกค่อนข้างน้อย
อืม
แล้วก็เขาออกแบบมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากหมู่บ้านทั่วไปตรงที่ว่าไม่มีสาธารณูปโภคส่วนกลาง
อืม
ไม่มีคลับเฮาส์ไม่มีสระว่ายน้ำไม่มีสนามเด็กเล่น
หรือแม้แต่ถนนหน้าบ้านก็เป็นถนนสาธารณะนะ
ใช่ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยมันก็ต้องแลกกันพื้นที่ในเมืองก็ต้องอยู่ลักษณะแบบนี้
อืม
สำหรับคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาดูโครงการนี้นะครับผมแนะนำให้มาดูด้วยตัวเองละเอียดละเอียด
อืม
เพราะว่าแม้แต่รีวิววิดีโอที่เราทำไปเนี่ยก็ยังเรียกว่ายังไม่ได้ละเอียดอย่างที่เราอยากจะทำใช่ครับเพราะว่าโครงการนี้เขาจะมี
อืมเพราะเวลาเราจำกัดอืม
detail ค่อนข้างมาก
ครับ
ตัวโครงการคัดเลือกผู้อยู่อาศัยนะเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยสตาร์ทที่สิบสามล้านเข้าไปแล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องสำหรับคนที่มีเงินเย็นประมาณ ห้าหก ล้านบาทขึ้นไปอ่ะถึงจะมีหยิบจับโครงการลักษณะประมาณนี้ได้
ครับผม อืมครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือ ไอ ไนน์ นะครับผมจาก วี ไอ พี Living ครับสำหรับรีวิวเจาะลึกแน่นอนครับ เราก็มีอยู่แล้วในเว็บไซต์ think of living dot com เช่นเคยครับผม
และ ท่านผู้ชมที่อยากจะชมรายการย้อนหลังหรือไม่อยากจะพลาดชมรายการนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ธิงค์ ออฟ ลิฟวิ่ง ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์ครับเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทุกวันนี้